วันพฤหัสบดีที่ หก และวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ช่วงเพลงแจ้งเกิดเตรียมพบกับลูกนกสุภาพรนักร้องตัวจริงเสียงจริง
ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูรับรองเลอรู้อย่างนางสาวไทย
ฟังเพลงนี้อะไรนึกถึงเพื่อนเคยเชิญเพื่อนขึ้นไปร้องเพลงแล้วเขาตื่นเต้นร้องเพลงคุณนกนี่แหละแล้วก็ขึ้นเลยถ้าฉันดูเอจะสวยให้รู้
พร้อมโชว์สุดพิเศษเพลงคุณลำไยลูกนกสุภาพร featuring มิ้นท์มินทิตา
น้องกิฟชอลลี่น้องวายนะมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันน่ะหรือว่าน้องแอนน้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องฝันก็ยังดี
เตรียมตัวมาเจอคุณลำไยพร้อมกันวันพฤหัสบดีที่ หก และวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาด
ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังสนุกอยู่เหมือนเดิมเนาะนึกถึงบรรยากาศสมัยนั้นโอ้โหเด็กนี่แบบเต้นกันกระหน่ำผมเชื่อว่าเด็กเหล่านั้นนะฮะก็เติบโตมารุ่นมิ้นท์แล้วก็มี